ก็ทำให้นึกถึง ผมว่ามันก็นึกถึงบรรยากาศของตอน สมัยเราเด็กน้อยนะ มีน้ำท่วมเต็มล้อของรถเก๋งนะครับ ข้าวนี่รู้สึกจะมีหนอนเยอะนะ กดได้ยัง <coughs> มันหนีบอะ เช่งเลย สภาพแล้วอะก็เลยเอ๊ะไม่น่าแล้วล่ะก็เลยถอยดีกว่า ออกสไตล์วินเทจอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน นั่งแช่น้ำหน่อยแล้วกัน ผมนะนี่ผมเดินลุยน้ำลุยโคลนเลยอะ สวัสดีครับ ผม nicetomeetyouna ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานทุ่งนามุ้ยนะครับ
One, two, three, come on!
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ที่วางอยู่ด้านหน้าที่เป็นข้องน้อยไม่ใช่ข้องใหญ่นะครับก็เอาไว้ใส่พวกเงินนะครับ10 บาทต่อท่านนะครับ ครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ ครับเมื่อกี้ก็ตอนที่ ขับรถเข้ามานะครับก็ ต้องบอกว่าถ้าเป็นทางที่ เป็นทางหลักเนี่ยเห็นว่ามีน้ำท่วมอยู่แล้วก็มีน้ำท่วม ระดับ น่าจะเกือบ ท่วมเต็มล้อของรถเก๋งนะครับตอนแรกก็เข้าไปตรงนั้นแหละแต่ว่าเห็น สภาพแล้วอ่ะก็เลยเอ๊ะไม่น่าแล้วล่ะก็เลยถอยดีกว่าพอดีเจอพี่คนหนึ่ง จะมีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยไปตรงนั้นก็ได้นะมีอีกทางเส้นหนึ่งที่จะไปตรง สะพานทุ่งนามุ้ยก็เลยตามพี่แกมาครับแล้วก็ ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นสะพานทุ่งนามุ้ยนะครับไปกัน ครับตรงนี้ก็จะเป็นวิว360องศาของสะพานทุ่งนามุ้ย เป็นไงครับ เป็นวิวท้องทุ่งนา บรรยากาศดีดีมาก ก็ คือพอดีได้ มีคนบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยตรงสะพานทุ่งนามุ้ย เจ้าของเขาจะมีพี่น้องอีกคนหนึ่ง แล้วก็ พี่น้องคนที่ว่านี่ครับเขาก็จะมีการแยก ออกไปทำเป็น ธุรกิจลักษณะคล้ายๆกัน เห็นเขาบอกว่าจะเป็นสะพานทุ่งนาน้อย สะพานทุ่งนาน้อยนี่ก็จะเป็น เครือญาติหรือเป็น พี่น้องกับสะพานทุ่งนามุ้ย ถ้า ต้องบอกว่าถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีผม มีคนบอกมาครับพอดีเจอป้าแก่ๆก็เลยลองถามแก ดูนะครับ เป็นไงครับ นั่งแช่น้ำหน่อยแล้วกัน เย็นดีอะน้ำไม่ลึกน้ำตื้นๆเองนะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศทั่วไปนะครับของสะพานทุ่งนามุ้ย ก็ตอนนี้ลองนั่งแช่น้ำหน่อยแล้วกัน ก็ เย็นดีอะ แต่ว่าตรงข้าวนี่รู้สึกจะมีหนอนเยอะนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงกลาง ทุ่งสะพานทุ่งนามุ้ยนะครับ น้ำเย็นดี เราก็เดี๋ยวเดินไปดูกัน ตรงนี้จะเป็นกระต๊อบนะครับอาจจะเป็นพวกชง พวกชานะ ขายชาตรงนี้นะ เป็นกระต๊อบทุ่งนามุ้ย เป็นพวกชากาแฟโอวัลตินอะไรประมาณนั้น ดูนะครับนักท่องเที่ยวส่วนมากเขาจะเดินตามทางเดิน เรากลัวเปียกนะแต่ดูผมดิ ดูผมนะนี่ผมเดินลุยน้ำลุยโคลนเลยอะ เดินลุยน้ำลุยโคลน ไม่เป็นไรครับเราชิวๆอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เดินจาก ตรงสะพานทุ่งนามุ้ยมาอย่างอีกตรงหนึ่งครับจะเป็นคล้ายๆเป็นเกาะเรียกว่าเป็นเกาะแล้วกันเป็นตรง มันจะมีพวกชิงช้า ม้าหมุนม้าโยกอะไรอย่างเงี้ยครับให้นักท่องเที่ยวมาลองใช้ ก็ลองใช้ลองเล่นกันนะครับก็ทำให้นึกถึง ผมว่ามันก็นึกถึงบรรยากาศของตอน สมัยเราเด็กน้อยนะ ก็ใช้ได้ทีเดียวตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยทั่วไป นะครับตรงนี้เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับระวัง ครับสรุปก็คือที่มาสะพานทุ่งนามุ้ยวันนี้ก็ บรรยากาศโดยทั่วไปก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ในส่วนตัวผมนะผมก็ใช้ได้ทีเดียวแหละถึงแม้ว่าอากาศจะ แดดร้อนมาก แดดร้อนมากจริงๆแต่ว่าบรรยากาศโดยทั่วไปก็ ดี ก็น่ามาท่องเที่ยวกัน ส่วนวันนี้ก็ พอแค่นี้แหละครับไปละ